ผู้ละคนน่ะอยากได้บ่เศร้าอธิษฐานบ่เศร้าเด้อันใส่บาตรกล้วยสองหน่วยเด้ออธิษฐานเกือบสามสิบนาทีสาธุเด้อให้ถือเบอร์เด้อเบิดหนี้เบิดสินเด้อให้ได้ผัวเด้อ จะแม่นเพิ่นอธิษฐานถึง มีแต่อยากได้หันบ่เฮ็ดเอาท่านห้าสิบบาทก็สร้างเศร้าบาทก็สร้างว่าแต่ป่วยมาบุญกูก็เฮ็ดยังซวยบ่เศร้าอยู่พระก็เป็นตาสร้างตาสร้างก็สวดเสกกูก็บ่ได้บ่ดอกเพิ่นให้พระตืมสมบัติก็มันเฮ็ดโตมันบ่ดีก็มันก็ซวยนั่นตัวให้ท่านไปโลดท่านเป็นแสนก็คือเก่าถ้าศีลบ่มีนั่นผู้ลางคนเฮ็ดบุญกฐินยังว่าจ้างหมอลำบ่สั่นเบิดตั้งเท่าใดแสนเอาเลยเอาเลยว่าจะกี่ตัวหรอกกูว่าอยากหรอกมากูเต็มที่แล้วกับพี่กระรอกเอาละละสั่งเลยเหล่าซับรถสิหรอกเอาละเอาละเอาละ เฮ็ดบุญแล้วจะได้ขับรถแหม ความ ก็มันเฮ็ดบุญบ่ถึงมันเฮ็ดบาปอยู่ครึ่งหนึ่งพุ่นผู้ละคนเพิ่นว่าไปใส่ไปเอาบุญน้ำเพิ่น พระตันเพิ่นเฮ็ดบุญหาเมียเพิ่นไปเอาบุญน้ำเพิ่น เว้าผิดเบิด เว้าไม่เด้อบาดนี่พวกเว้าผิดนั่นไปใส่ไปกินพอตันไปกินบ้านแล้ว เราห่อให้ถุงบักใหญ่นึงนี่ท้อกัน กูไปเอามาสองรอบแล้ว <laughs> บ้านแต่เพิ่นก็ว่าเพิ่นมาเอาบุญ ว่าจังไปขี่ตัวก็เป็นเมื่อคนก็ได้